วันนี้มีเจ้า Honda cbr สามร้อย นะครับมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้จะได้เป็นตัวสีเทานะครับซึ่งตัดกับสีเหลืองตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสวยงามเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับระบบเบรกเขาเนี่ยได้มาเป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็เลขไมล์รถเนี่ยเพิ่งจะวิ่งมาแค่ สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับยางด้านหน้าด้านหลังได้เป็นยางใหม่ๆนะครับรถไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมีล้มชนมาก่อนนะครับในเรื่องของกุญแจตัวรถเองเนี่ยคันนี้มีมาให้สองดอกครบๆแบบนี้นะครับ book service นะครับสมุดคู่มือการรับประกันก็มีมาให้ครบและแน่นอนนะครับคันนี้เราได้มีการทำคลิปรีวิวเอาไว้ให้แบบละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องบ้านแดงพิมพ์ search ค้นหาว่า เอ็ม ซี เอ็ม โอ ซี วาย ซี นั่นเองนะครับผมอ่ะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปดูที่บ้านฟ้านะครับเพื่อดูเครดิตในการซื้อขายกันก็ได้นะครับอ่ะเราก็จะมีการลงผลงานซื้อขายเอาไว้ในบ้านฟ้านะครับผมอัพทุกวันเลยนะครับช่วงนี้อ่ะใครอยากสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองได้เป็นรถบ้านสภาพดีมีการตรวจสอบเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับผมและอย่างคันนี้เองเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับได้ยางหน้าหลังใหม่ๆไปแบบนี้บอกได้เลยว่าราคานี้นะครับไม่แรงอย่างที่คิดนะครับผมขอบคุณครับ